วันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับ มาที่ฝั่งธน มาที่ราชบุรณะแล้วก็มาต่อที่ทุ่งครุ เรียกว่าวันนี้กี่ชั่วโมงแล้วครับเนี่ย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งสองสามสิบเอ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วนะครับก็ถือว่าวันนี้ทรหดทีเดียว มาที่ฝั่งธนเนี่ย สิ่งที่ผมต้องมาดูเลยก็คือเรื่องของคลอง คือไม่น่าเชื่อนะครับว่ากรุงเทพอะ น้ำเนี่ย คือชีวิตของคนกรุงเทพ แล้วถ้าเกิดเราสามารถทำน้ำจากที่เน่าเสียเนี่ยให้เป็นน้ำดีได้เนี่ยหรือแก้ปัญหาของน้ำท่วมได้เนี่ย ชีวิตของกรุงเทพนี่เปลี่ยนเลยครับ หลายๆท่านเนี่ย รู้นะครับว่ากรุงเทพมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำเน่าเสียต่างๆเนี่ย แต่หลายๆท่านเนี่ยเราก็ทำงานทำการเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์จริงๆแล้วมันแย่แค่ไหน เมื่อวาน พากันไปดูที่บางนา ปากคลองบางนาติดกับเจ้าพระยาน้ำดำขนาดนั้นได้นะครับ ฝั่งธนเหมือนกันครับนี่คลองหนองรี ในเขตทุ่งครุเนี่ย จะมีพื้นที่คลองเนี่ยเป็นร้อยๆคลองนะครับเพราะในอดีตเนี่ยชาวบ้านก็จะพายเรือ นะครับทำการเกษตรการเดินทางใช้เรือเป็นหลัก ตอนนี้คลองก็แคบ แคบไม่พอนะครับตื้นมากลองมาดูดิครับ เห็นเลยไหมครับตื้นมากครับ แล้วแคบกำแพงกันดินเนี่ยชาวบ้านก็ทำเอง ฝั่งนู้นเตี้ยฝั่งนี้สูง สูงเนี่ยแสดงว่าเดาได้ใช่ไหมครับว่าน้ำท่วมหนักแน่นอน ไม่ฉะนั้นแล้วก็คงไม่ทำสูงขนาดนี้ครับใช่ครับ เมื่อสักครู่นี้ไปกราบนมัสการพระอาจารย์ที่วัดทุ่งครุมาเนี่ย พระอาจารย์บอกว่า ตอนนี้ฝนตกนิดเดียวเนี่ยถ้าเกิดมีน้ำทะเลหนุนทุ่งครุไม่มีเหลือเลยครับ ท่านรู้ใช่ไหมครับว่าทำไมทุ่งครุถึงเวลาน้ำทะเลหนุนแล้วเจ็บหนักที่สุด แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเวลา น้ำทะเลหนุนเนี่ยหนุนมาจากอ่าวไทยใช่ไหมครับหนุนดันไปดันไป พอมาถึงทุ่งครุเนี่ย เขาก็ปล่อยเปิดประตูน้ำอย่างนี้ครับให้ทุ่งครุเนี่ยเป็นเขตกระจายน้ำเพราะถ้าเกิดเหนือไปจากเนี้ยก็จะเข้ากรุงเทพชั้นในเห็นไหม ไปถึงบางพลัดไปถึงซังฮีงั้นตรงนี้ก็พยายามที่จะกระจายออกก่อน ที่จริงแล้วถือว่าไม่ได้เท่าเทียมกันนะครับเพราะทำให้ ต้นน้ำเนี่ยบริเวณทุ่งครุบริเวณราชบูรณะเนี่ยเวลาเจอน้ำทะเลหนุนเนี่ยเจ็บหนักกว่าคนอื่นเขา และเป็นอย่างนี้แหละครับ เจ็บหนักไม่ว่าท่านดูประตู ระบายน้ำสิครับก็เปิดไว้อย่างนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดปิดเมื่อไหร่ตรงนี้น้ำก็เน่า แต่เวลาเปิดมาน้ำทะเลหนุนก็ท่วมแล้วท่วมหนักมากครับท่วมหนักจริงๆทั้งมัสยิดทั้งวัดเนี่ยจะต้องก่ออิฐขึ้นมา ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ เพื่อที่จะเหมือนกับเป็นป้องกันน้ำท่วม อย่างที่ผมชี้ให้ท่านเห็นนะครับ ดูสิครับชาวบ้าน ถ้าเกิดพอมีเงินหน่อยก็ทำสูงแต่ถ้าเกิดไม่ค่อยมีสตางค์ก็เตี้ย แล้วเห็นรอยน้ำไหมครับ สูงขึ้นมาเหนือเขื่อนอีก เนี่ยแหละครับปัญหาของคลอง ทุกท่านครับ ผมตั้งใจว่ามีโอกาสเป็นผู้ว่าเนี่ย จะไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นแหละครับเพราะว่า หน้าที่ผู้ว่ากทมเนี่ยต้องแก้ปัญหา สารพัดเรื่องนะครับ อันนี้ก็ต้องทำทุกวันสารพัดเรื่องอยู่แล้ว เป็น หน้าที่ที่ที่น่าสนใจหน้าที่หนึ่งคือเป็นทั้งพ่อบ้านเป็นทั้งนายช่างใหญ่ที่ต้องทั้งปะผุ นะครับซ่อมให้ถูกจุดสร้างให้ถูกที่ แต่สิ่งที่ผมตั้งใจมากที่สุดก็คือผมตั้งใจที่จะวางรากฐาน ของกทมครับ ให้ลูกหลานในอนาคต หนึ่งในรากฐานของกทมก็คือ ทำให้กทมเนี่ยยังมีพื้นที่ส่งต่อให้ลูกหลานนะครับ ท่านก็รู้นะครับ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น วันนี้ถ้าเกิดเราไม่เริ่มต้นจะทำอะไร กรุงเทพจมน้ำแน่นอน นะครับ เป็นการจมน้ำในอนาคต ซึ่งวันนั้นผู้ว่าเป็นใครไม่รู้ครับแต่วันนั้นเขาแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะมันจมน้ำหมดที่ท่านเห็นนะครับ ผมก็เลยขออาสาว่า วันนี้ โอกาสสี่ปีหรือถ้าเกิดมีโอกาสแปดปีอย่างน้อยที่สุดเราได้เริ่ม วางรากฐานนะครับให้กรุงเทพมหานครไม่จมน้ำ เรื่องกรุงเทพจมน้ำจึงเป็นเรื่องหลัก ที่ผมต้องเริ่มให้ได้ และส่งมอบนะครับแนวทางดีๆให้ผู้ว่าคนต่อๆไปได้ทำต่อ เนี่ยแหละครับมาดูที่ทุ่งครุแล้วอยากจะ ขอบคุณกำลังใจ ของทุกท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ผมตลอด อยากจะบอกกับทุกท่านอย่างนี้ครับ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ผมมีชีวิตที่ ที่เต็มนะครับ ผมมีครอบครัวที่น่ารักมีลูกที่น่ารักมีคุณพ่อคุณแม่ ที่ให้ความอบอุ่นกับเราเนี่ย แต่ชีวิตเดือนหนึ่งผ่านมา หลายๆอย่างเปลี่ยนนะครับ ผมอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่า ถ้าผมคิดถึงตัวเองเนี่ย ผมไม่ออกมาทำตรงนี้หรอกครับ เพราะว่า ทั้งครอบครัวทั้งชีวิตที่มีอยู่ เรามีความสุข แต่ที่ผมกล้าออกมาอาสาเนี่ยผมอยากจะมาแก้สิ่งนี้ และหลายๆสิ่งที่ผมพอที่จะมีกำลังสติปัญญายังมีแรงที่จะทำได้ วันนี้ คิดถึงลูกหลานแล้วครับ ว่าอยากจะเปลี่ยนกรุงเทพ อยากจะเปลี่ยน น้ำเน่าเป็นน้ำดีเปลี่ยนกรุงเทพให้ไม่จมน้ำรวมทั้งเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขเยอะแยะที่มีโอกาสได้ไปสัมผัสและมีโอกาสพอมีความสามารถที่จะทำได้ต้องขอบคุณ ทุกกำลังใจ จริงๆครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับก็จะเดินมุ่งหน้าต่อไป นะครับ แล้วก็จะบอกกับท่านนะครับว่าจริงๆแล้วกรุงเทพ เป็นบ้านของเราเป็นบ้านของผมเป็นบ้านของท่าน เราจะไม่ย้ายไปไหนครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเรายังมีโอกาสที่จะแก้ไขให้กรุงเทพไม่จมน้ำได้แต่ ต้องเริ่มทำวันนี้ ผู้ว่าคนที่จะเลือกตั้งครั้งนี้แหละครับสำคัญมาก ที่จะเริ่มต้นทำให้กรุงเทพไม่จมน้ำและส่งต่อกรุงเทพ ให้ดีขึ้น แก่ลูกหลานต่อๆไปครับขอกำลังใจท่านทุกคนด้วยนะครับเพราะผมเนี่ยมาวันนี้สู้ครับไม่ถอยเพราะยิ่งเดิน ยิ่งเห็นใจยิ่งเข้าใจและยิ่งมั่นใจนะครับเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับ